ท่านเคยมีประสบการณ์ที่ทำอะไรเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิตไหมครับ ผมมีครับ ผมเคยขับแท็กซี่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิต ผมเป็นเด็กต่างจังหวัด เข้ามาอยู่กับน้าที่ขับแท็กซี่ในกรุงเทพ มีอยู่วันหนึ่ง น้ากลับมาเร็วกว่าปกติ แล้วก็บ่นปวดหัวไม่สบายเข้าไปนอน ทิ้งกุญแจแท็กซี่เอาไว้หลังตู้เย็น นั่นแหละครับคือนาทีแห่งความสนุกของชีวิตผม ผมขโมยแท็กซี่น้าออกไปขับผู้รับผู้โดยสารพอขับไปถึงหน้าวัดหัวลำโพงแถวแถวพระรามสี่มีผู้หญิงใส่ชุดดำโบกรถผม เธอเปิดประตูขึ้นมาแล้วก็บอกว่าไปพระประแดงค่ะขึ้นทางด่วนเลยนะคะโอเคครับเธอปิดประตูปั้งนั่งลงแล้วก็ขับรถพุ่งออกไป ผมมองกระจกหลัง สิ่งที่เห็นคืออะไรรู้ไหมครับ มีผู้ชายอยู่คนหนึ่ง นั่งอยู่ข้างเธอ ผมอึ้งไปพักหนึ่ง ได้แต่สงสัยว่าเฮ้ยขึ้นมาเมื่อไหร่วะ สงสัยเราไม่ได้สังเกตตอนขึ้นมา ผมก็ไม่กล้าถามเพราะว่าเธอนอนหลับอยู่ผมก็ขับจนไปถึงพระประแดงตัดสินใจพอถึงพระประแดงก็ถามเลยว่าไปทางไหนต่อครับผู้ชายเลยตอบขึ้นมาว่า ตรงไป ทำเสียงแผ่วๆพอใกล้จะถึงบ้านผู้หญิงคนนั้นครับเธอก็สะดุ้งตื่นขึ้นมามองซ้ายมองขวา แล้วก็บอกเอ้ยใกล้ถึงแล้วนี่เก่งจังเลยมาถูกด้วย เธอก็บอกทางต่อไปเข้าไปในหมู่บ้านพอถึงบ้านเธอเธอก็บอกให้จอดผมก็จอดปุ๊บเธอก็จ่ายตังค์มาสามร้อยห้าสิบบาท แล้วก็ลงไปผมเก็บเงินเข้ากระเป๋าเรียบร้อยปุ๊บเงยหน้าขึ้นมากำลังจะหันหลังถอยกลับผู้ชายคนนี้ยังนั่งอยู่ ผมถามเอาพี่ไม่ลงเหรอครับ ส่ายหน้าแล้วพี่จะไปไหนอะ ชี้ไปข้างหน้าผมมองไปไกลๆเห็นบ้านน่าจะเป็นหลังสุดท้ายอยู่หลังหนึ่งผมเลยขับไปส่งเขาคิดว่าคงมาทางเดียวกันพอถึงบ้านหลังนั้นนั่นแหละครับผมก็จอดรถปุ๊บพี่ถึงแล้วครับ คุณผู้ชมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมก็คือ ผู้ชายคนนั้นหายไป เหงื่อผมไหลเป็นเขื่อนแตกหน้าซีดเป็นตูดไก่รีบเลี้ยวรถกลับมาทางเดิมกลับมาถึงบ้านผู้หญิงคนนั้นเห็นเธอรดน้ำต้นไม้อยู่หน้าบ้านผมจอดถามเลยว่าพี่ เห็นผู้ชายที่มากับพี่ไหมฮะนั่งมาด้วยกัน เธอตอบผมว่าไงรู้ไหมครับบ้าเหรอฉันมาคนเดียว มาคนเดียวเลยเหรอพี่ก็นั่งมากันตลอดทางตอนที่พี่หลับเขายังบอกทางผมมาที่นี่เลย เธอเริ่มสงสัย ถามผมว่าเฮ้ยแล้วเขาหน้าตายังไงอ่ะ ก็ผิวค้ำๆจมูกโด่งๆตัดผมเกรียนเหมือนนักเรียนในร้อยนี่แหละพี่ แค่นั้นแหละครับเธอร้องไห้โฮขึ้นมานั่งฟุบลงไปกับพื้น แล้วบอกกับผมว่าไงรู้ไหมครับ ผู้ชายที่ผมเห็นน่ะ คือแฟนเขาที่เพิ่งเสียชีวิต แล้วเพิ่งเผาศพเสร็จไปเมื่อกี้แล้วก็นั่งแท็กซี่กลับมา แล้วเธอก็ร้องไห้ขอความช่วยเหลือจากผมว่าไงรู้ไหมฮะ น้องช่วยอะไรพี่หน่อยได้ไหมชช่วยอะไรครับพี่ ช่วยขับรถกลับไปส่งแฟนพี่ที่วัดหัวลำโพงได้ไหม คือ พี่ไม่อยากให้เขาอยู่ที่นี่ พี่ให้พันหนึ่งเลยอะเออถ้าอย่างนั้นก็ให้แฟนพี่ขึ้นมาเลยแล้วกันครับ เพราะผมเชื่อว่า นาทีนี้เนี่ยนะครับผมต้องงานต้องการเงินไปเที่ยวกับเพื่อนมาก ธนบัตรแบงค์พันน่าจะสะกดวิญญาณได้สักพักใหญ่ๆจากนั้นนะครับผมก็บอกว่าพี่งั้นก็ขึ้นมาเลยพี่แกเปิดประตูขึ้นมาปุ๊บพนมมืออัญเชิญแฟนขึ้นรถบอกว่าอย่าอยู่ที่นี่เลยเขากลับบ้านปลอดภัยแล้วปิดประตูปั้งผมบอกพี่ พี่เอาจริงเหรอครับผมผมไม่กล้ากลับเพราะผมก็ไม่รู้ทางแถวนี้เลยอ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาบอกเอง เพราะตอนมาก็บอกกันไม่ใช่เหรอถ้าเขารู้ทางเขามาบ่อยงั้นไม่เป็นไรครับให้แฟนพี่นั่งเงียบๆเลยนะครับ นั่งสบายๆไม่ต้องปรากฏกายอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยวผมไปส่งเขาเองผมก็เหยียบคันเร่งสุดขีดไปเร็วที่สุดเท่าที่ชีวิตจะเร็วได้พอถึงวัดเท่านั้นแหละครับผมจอดหน้ากุฏิหลวงพ่อเปิดประตูสี่บานเลยครับพึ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 บ พนมมืออัญเชิญพี่ลง คือผมไม่รู้พี่นั่งอยู่เบาะไหนนะฮะแต่ว่าเชิญพี่ลงตรงนี้ผมทำตามสัญญาแล้วจากนั้นผมไปหาหลวงพ่อเล่าให้ท่านฟังท่านก็ให้เกียรติ พรมน้ำมนต์ให้กับเราและรถของเราเรียบร้อยจากนั้นผมก็ขับรถกลับบ้านไปคืนน้า นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ผมเลยขับแท็กซี่ครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิตขอบอกเลยนะครับอะไรที่เราไม่ได้รักไม่ได้ฝันมันอาจจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายในชีวิตเราก็ได้แต่เมื่อไหร่ที่เป็นความรักและความฝันของเราให้ทำครั้งแรกและครั้งต่อไปจนกว่าจะประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณครับ